จีครับ เซ็นเป็นนักเตะอาชีพแล้วนะครับอายุน้อยที่สุดประวัติศาสตร์เลยหมายเลขสองครับ ก็ฝึก
มาครับยังไงครับเล่นได้ แล้วบอลทางซ้ายกรีขยับต่อลุยต่อแหวกกลางโยกมาเด็กแว้นเอาเว้ยเด็กแว้นแห่ง บี พี เดียวครับ บี พี นำออกนำถึงสามประตูหนึ่งแล้วครับตอนนี้โอ้โหแหวกมาต่อครับ
ไม่ผ่านแล้วโปรดโปรดเก็บได้มะขามไล่บี้โฟมยังบัง แล้วโปรดยังหนีได้ดูคุณดูโปรดสิครับโปรดจ่ายมาแทนคุณก็ไม่ยอม มาดูเนมโอ้โหดูโปรดนี่ครับเซนบีจีนี่ครับโอ้โหล็อกล็อกใส่มะขามแล้วเช่นรุมครับซ้ายขวาแล้วยิงเฉยเลยครับแล้วขวาเนมเนมจะโดนฉกแล้วโอ้โหตัวรอดพลิกดูลบโปรดนี่ต้องรุมเลยครับ คนเดียวนี่เอาไม่อยู่ครับโปรดไม่แล้วโปรด super ten โปรดยิงแล้วโอ้แทนคุณผ่านนะอ่านดีอยู่เฟียสแทงมาแล้วโปรดโปรดล้อมาแล้วได้ยิงแล้วโล่งๆแล้ว แม่เจ้าเพชรดักดีเหลือเกินมาโปรดนี่ครับโปรดบีจีพาหนีคล้องหนีสองหนีสามมาไปเรื่อยหนีสี่แล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับประตูที่สองวางไปในกรอบแค่โอ้โหยังดักได้ครับทะยานกระโดดดูเกมลุกรับของเจ้าโปรดนี่ครับก็
ลืมไป ส่งก่อน เฮ้ยตัวนู้นเลย ยิงเลย
แคทแบ็คแคทโยกมาโดนปั๊มไปหนึ่งทีแล้วยังไงครับไปต่อครับบีพีโอ้โหนี่ครับแหวกหนึ่งแหวกสองแหวกสามแหวกสี่แหวกห้าแหวกหกแหวกเจ็ดแหวกแปดไปแล้วไหลมา
เข้ามาเข้ามาหน่อยครับว่าอยากฟังเสียงผมนะครับถ้าไม่อยากเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เสียงของสนามเข้าแทนผมนะครับ ย้ำแบบนี้แล้วกันผมก็จะจับของต้าเฉินแล้วโปรดเนี่ยโปรดโปรด บี จี ครับเนี่ยดีกีสัญญา บี จี การันตีทุกอย่างแล้วให้ออกเฟสถูกต้องแล้วรองเท้าชมพูโอ้เกมมันเร็วมากครับฟุตบอลเด็กระดับนี้ครับค่อนข้างเร็วมากมาดูโปรดทุกเทนครับดูไปกับบอลดูเท้าติดบอลครับซ้ายขวาแล้วแหวกใจไม่ผ่านแล้วโปรดยังตามครับ ดูการไล่ล่าของเขาดูโปรดครับเนี่ยไม่ปล่อยให้คิดเลยครับโปรดไล่บี้เพื่อนทั้งนั้นนะครับโปรด ดูขั้นเทพแหวกมาสวยมากรูปร่างโอ้ปีนี้รูปร่างขั้นเทพเฟียสดูครับยิ่งเล่นยิ่งดีดูให้ครับเล่นง่ายๆแล้วจ่ายออกขวามาอ้าวเฟียสอยู่นี่มองผิดคน <laughs> ขออภัยด้วยโอ้โหมองไม่ทันแล้วจะยิงต่อไม่ได้โปรดโอ้โหลอยออกซ้ายเกยังติดบล็อกอยู่ครับฟีฟ่ายังดักดี รองเท้าชมพูสองแล้วทีนี้มองไม่ทันแล้วครับ โอ้ทั้งเฟียสเอ้าจะหลุดเป็นคู่ชิงครับพี่ไว้ถูกต้องเลยครับพ่อคำหมาก กันจอมพลังฝากเชียร์ต้าเฉินครับ อ๋อคุณพรชัยจัดไปครับ เต็งหนึ่งครับกับการบรรยายแอดไว้ชอบมากขอบคุณมากครับคุณนิกรใจใจดีนะมาดูเกมต่อครับในสนาม ดูโปรดครับแต่ช่วยทีมได้